มุมหนึ่งเนี่ยเอาจริงตอนนี้หลายคนเป็นห่วงกู้ภัยแล้วแหละข้าวก็ไม่ค่อยได้กินนอนก็ไม่ได้นอนน้ำก็ไม่ได้อาบนะฮะคุณผู้ชมฮะมันมีภาพหนึ่งที่หลายคนแบบหูชื่นชมมากภาพที่เขานอนก่อนเอาตอนเขานอนก่อนนอนแบบจมขี้โคลนน่ะแล้วนอนอยู่ท้ายรถเป็นภาพที่หลายคนเองเนี่ยเห็นแล้วก็บอกหูพวกเขานี่คือเสียสละมาก ให้ดูภาพสักนิดหนึ่งฮะ นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะรู้เลยว่าเหนื่อยใช่ไหมแล้วแม่จะบอกไงดีบางทีที่เขาขับรถกันเนี่ยเราก็ห่วงอันตรายเขานะว่าจะเหมือนกับอ่อนล้าแล้วก็หลับในนี่คือสภาพกู้ภัยน้ำไม่ต้องพูดถึงนะฮะแล้วนอนแบบหมดแรงจริงๆคุณผู้ชมฮะแล้วนอกจากนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่คือทีมที่เขาลุยเขาภาพอื่นๆลองให้ดูสักนิดนึง คือต้องบอกเลยว่านี่คือคนที่เราต้องชื่นชมที่สุดเพราะภารกิจของเขาคือความเสียสละ คุณผู้ชมฮะแล้วก็หมดแรงแบบเขาเรียกอะไรน็อกเลยอ่ะ มันจะมีภาพรถเขาเนี่ยตอนที่บุกป่าฝ่าดงนะฮะลงไปช่วยคนอย่างที่บอกภาพนี้มีหลายคนเนี่ย นี่
รถไปติดค้างอยู่เนี่ยค่ะ
แกะเบาะลงมาก่อนเลยวะ
ครับนี่คือในส่วนของเห็นไหมฮะที่เขาบอกชาวดอยต้องได้กินข้าว แล้วดูฮะรถเนี่ยมันเข้าไม่ได้ นี่ แล้วสุดท้ายวันนี้เราได้ไปคุยใช่ไหม
ค่ะ
คือเห็นบอกว่าเขาขับเป็นทีมออฟโรด
อืม
อู่ป๊อก8 ริ้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ทีมออฟโรดที่ขึ้นไปช่วยคนคุณผู้ชมฮะเราได้สอบถามพูดคุยกับใครนะครับเมย์
คุณศิรวิทย์ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของหนึ่งทวีโชคใช่ค่ะ
โอ้โหลุยอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ เขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาเลือกที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่บนดอยที่หน่วยงานเข้าไม่ถึงนะคะเพื่อจะเอาเสบียงอาหารไปแจกให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ดีฮะ โอ้โห
คุณศิรวิทย์เนี่ยบอกเราบอกว่ารถออฟโรดที่เห็นเนี่ยเป็นรถของคุณศิรวิทย์แล้วก็รถของทีมงานพี่หนึ่งทวีโชครวบรวมกันเพื่อไปช่วยเหลือ
นี่ น้องแผ่นฟิล์มไปเปิดรถฮะนี่ไม่ได้ล้างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือขี้โคลนทั้งคันเลยแต่คือความเสียสละแล้วทันทีที่เข้าไปช่วยเขาช่วยได้สำเร็จไหม
ค่ะ เขาก็ช่วยได้สำเร็จค่ะคือเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีรถของพี่หนึ่งทวีโชคไปถึงก่อนอยู่แล้วมี2-3 คันรถของคุณสุริศไปสมทบอีกเป็นทั้งหมด5คันค่ะ
เราถามบอกพี่ทำไมพี่ไม่กลัวขี้โคลนคือเขามีอาชีพเป็นนักแข่งรถเขาบอกเขาเลยไม่กลัวเรื่องขี้โคลนนะฮะแล้วเขาอยากจะช่วยคนภาพในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะคนขับเขาเนี่ยก็คือชุดทีมของพี่หนึ่งโชคทวีใช่ไหมเป็นคนขับรถปีนป่ายเขาทุกคนเป็นมืออาชีพมีทักษะด้านนี้โดยการใช้เชือกสลิงในการ
ค่ะ ค่ะ
safety คาดเข็มขัดโดยมีสลิงในการคอยดึงไม่ให้รถพลิกคว่ำแล้วก็ควบคุมเส้นทางเนี่ยฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นพวกเขาไป 800 กิโลนะฮะใช่ไหมจากเนี่ยแหละพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ไต่เขาไปถึงจุดพื้นที่เชียงรายรู้ว่าชาวบ้านไม่มีแสงไฟอยากได้ข้าวสารอาหารปลากระป๋องเหนื่อยมากเมื่อไปถึงก็อย่างที่ช่อง8เห็นเพราะนัตตี้ก็ไปหลายจุด
ค่ะ
เขาไม่มีกินจริงๆฮะแล้วการขึ้นทุลักทุเรยอมรับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะว่าตอนขึ้นไปก็ภาวนากลัวน้ำป่าด้วยเหมือนกันคือถ้าน้ำป่ามาซ้ำนี่ไม่เหลือเลยนะฮะยอมรับว่ารถเองเนี่ยเพลาเนี่ยเห็นบอกว่าก็มีปัญหาหลังจากที่มีการไปช่วยเหลือแต่ว่าผมว่าเขาภูมิใจเพราะการช่วยเหลือรออยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าเด็กที่สุดเนี่ยนะที่รออาหารเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
7-8 เดือนใช่ไหมเพราะครอบครัวเด็กไม่ได้กินข้าวคุณผู้ชมฮะขอบคุณประชาชนทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้มันเป็นความภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือหลายๆชีวิตเนี่ยนะฮะบางคนอุ้มลูกมาขอข้าวบางคนอุ้มลูกมาหาทีมงานว่าเขาพลัดพรากกับญาติเราก็ใช้รถออฟโรดที่เรามีจากการแข่งไปช่วยเหลือพวกเขาจนสำเร็จ
ค่ะ
ตอนนี้มีทีมงานมีพวกกันที่เขาไปสมทบที่หลังครับเขาก็ขึ้นไปเยอะแล้วเหมือนกันครับเพราะตอนนี้ทางที่เปิดกันไว้อะครับมันก็สามารถ บางเจ้าก็ขึ้นไปได้แล้วใช่ครับคนที่เขาเป็นมืออาชีพหรือเป็นออฟโรดเขาก็ขึ้นได้กันหมดแล้วครับตอนนี้ใช่เพราะว่าน้ำมันก็เริ่มลดลงมาแล้วทางที่เปิดชาวบ้านก็ใช้มอเตอร์ไซค์สัญจรได้แล้วครับเพราะว่ามันเป็นรอยของพวกรถออฟโรดที่พวกผมบุกไปกันที่แรก 4-5 คันนะครับมันก็จะดินมันก็จะพังลงมามันก็จะพอวิ่งได้ครับที่ผมสอบถามมาจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งเป็นพวกปลากระป๋องมาม่าแล้วก็จะเป็นพวกยาพวก แล้วก็สิ่งของใช้ของผู้หญิงอะครับใช่จะขาดเยอะแล้วก็จะเป็น ยาแล้วก็จะเป็นนมผงเด็กประมาณนี้ครับผมใช่ถ้าบนดอยจะไม่ค่อยมีหัวอาหารสัตว์ถ้าหัวอาหารสัตว์เนี่ยจะเป็นอยู่ที่ตัวเมืองเชียงรายที่ต้องการหัวอาหารสัตว์เยอะครับผมใช่ครับ แล้วก็แสงสว่าง ก็คือเป็นเทียนเป็นไฟฉายอะไรพวกนี้ครับครับผมเพราะที่ผมขึ้นไป บ้านแสนต่อหรือหมู่บ้านทั่วๆไปจะมีแค่พลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดไว้ตามเสาบ้านของหอกระจายข่าวหรือบ้านผู้ใหญ่บ้านแค่นั้นครับแต่ในตัวบ้านคนในตัวบ้านชาวบ้านจะไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ครับดีใจครับที่ พี่น้องประชาชนเขาชอบครับเราก็ทำกันที่แรกก็ไม่ได้กะว่าคนจะเห็นเยอะอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นโพสต์ Facebook ก็ที่โพสต์ก็คือความภาคภูมิใจที่เราทำได้เราได้ขึ้นไปถึงณจุดนั้นโดยที่ชาวบ้านรออยู่แล้วก็ชาวบ้านเขาลงมาตามอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างครับก็คือได้เห็นทั้งคนอุ้มลูกร้องไห้ก็มีครับพี่แบบน้ำตาใช่ครับแล้วก็บางคนก็มีผู้ชายที่มีลูกกับมีภรรยาอยู่ข้างบนแล้วก็ลูกแค่9 เดือนแล้วก็ต้องการไปหาภรรยาแต่ไปไม่ได้ใช่ครับก็ได้อาศัยรถเราขึ้นไปเราก็ได้พาเขาไปเจอลูกกับภรรยาซึ่งแล้วเขาก็ติดต่อลูกกับภรรยาเขาไม่ได้ด้วยว่า เป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณและเขาก็ได้ไปกับพวกผมแล้วก็ได้ไปเห็นว่าลูกกับภรรยายังอยู่ดีเขาก็ดีใจตรงนั้นผมก็แบบซึ้งใจเลยพี่ตรงนั้นที่เขาได้เห็นลูกกับภรรยาประมาณนั้นครับฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมหรือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหรือเป็นภาคอีสานเนาะก็สู้ๆครับ อยากให้ทุกคนสู้ครับผมสู้เหมือนที่ผมไปสู้กันมาครับผมใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ชื่นชมเลยขอดูภาพตอนเมื่อกี้มันจะมีภาพหนึ่งอะที่รถออฟโรดของพี่ๆเขาไปถึงตอนกลางคืนแล้วคนรอข้าวกันเต็มเลยอะอันนี้คือภาพเนี่ยที่เด็กๆได้กินข้าวเอาภาพวิดีโอฮะที่เมื่อกี้เนี่ยที่เปิดขึ้นมาที่ออฟโรดเข้าไปในพื้นที่เนี่ยเปิดเต็มจอเลยฮะ
ค่ะ
นี่เขารอกันหมดไฟจากหน้ารถใช่ไหม
หมู่บ้านที่สองที่เราขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ฮะ
ที่เขารอของเราอยู่นะครับ
โอ้ตายตาย
ครับ
เรารู้แล้วแหละว่าไอ้กองขี้โคลนเนี่ยถ้ำผาฮีอะไรเนี่ยนี่
นำทีมโดยพี่หนึ่งโชค
อืม
ต้องรบกวนพี่ๆไปหน่อยไหม
ทีมงานเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยขนาดนัตตี้ไปเนี่ยยังเกือบจะตกเขาเนี่ยนะฮะ
พี่หนึ่งโชคทวีนะครับป๊อกแปดริ้วนะครับ แล้วก็ MO รถมือสองนะครับ
ค่ะ
นี่
มากับเราฮะ
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้พวกเขานี่แย่เลยนะ
อืม
นี่คือวันแรกที่คน
ก็ทีมงานพี่หนึ่งมาอีกหลายคัน
คุณผู้ชมอย่างที่บอกเราไม่ได้กินข้าวสองมื้อเรายังจะเป็นจะตาย
อืม
แล้วพวกเขาไม่ได้กินข้าวแบบ 2-3 วัน ปลากระป๋องนี่เอาจริงนะฮะปลากระป๋องนี่จำเป็น
ค่ะ
กินปลากระป๋องได้อย่างน้อยก็อยู่ท้องใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะขนมปังอย่างเงี้ยก็จำเป็นขนมปังพวกอบกรอบเอารองท้องไว้ก่อนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จำเป็นกินเปล่าๆก็ยังอยู่ท้องได้
ค่ะ
นี่ฮะแล้วดูเขาลุยไปดิ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณผู้ชมฮะมันอยู่ที่น้ำใจคนไทยเมื่อกี้เราฟังตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เราสังเกตแววตาเขามาคือเขาเล่าไปแล้วเขามีความสุขที่เขาได้ช่วย เงินเขาเองด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่เมื่อไปเห็นรอยยิ้มเห็นเด็กได้กินข้าวอิ่มมันมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วคุณผู้ชมก็ฝากแบ่งปันความสุขต่อเนื่องด้วย